สวัสดีครับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ สวัสดีครับ วันนี้ครับ ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกกลับมาเตะแล้วครับ คู่แรกครับ 1 ทุ่มครึ่งเป็นฟอเรสต์พบกับไบรตัน แล้วก็คู่ 4 ทุ่มครับ มี 4 คู่ มีบอร์นมัธเจอลิเวอร์พูลครับ โอ้โห คู่นี้ยังไงก็ต้องตามดู นิวคาสเซิลครับ จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของฟูแล่ม แล้วก็เอฟเวอร์ตันจะเปิดกูดิสันพาร์คต้อนรับเลสเตอร์ซิตี้จิ้งจอกสยามครับ แล้วก็อิปสวิชทาวน์ครับ 4 ทุ่มเจอกับเซาท์แฮมป์ตันครับ แล้วก็คู่ปิดท้ายครับ คู่ดึกครับ เที่ยงคืนครึ่งครับ วูฟแฮมป์ตันวันเดอเรอร์เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแอสตันวิลล่าฟุตบอลวันนี้ครับพรีเมียร์ลีก แล้วคู่วันอาทิตย์ครับ โอ้โหแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ เปิดโอลด์แทรฟฟอร์ดต้อนรับการมาเยือนของคริสตัลพาเลซครับ แล้วก็เบรนท์ฟอร์ดครับ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของสเปอร์ครับแม่สเปอร์นี่ถ้าแพ้อีกนายแอนกูไปแน่เลยสงสัย แล้วก็อาร์เซนอลครับ จะทำบิ๊กแมตช์กับแมนซิตี้ครับ5 ทุ่มครึ่ง แล้วก็ปิดท้ายอาทิตย์นี้ครับ วันอังคารที่ 4 ครับ คืนวันจันทร์นั่นแหละ ตอนตี 3ครับ เชลซีจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเวสต์แฮม วันนี้ครับเราจะมาดูคู่วันเสาร์กันครับ คู่หลักของเราก็คือบอร์นมัธทีมที่ฟอร์มร้อนแรงเสียเหลือเกินครับไล่ตบทีมใหญ่มาหมดแล้วฮะ แต่ว่าแพ้ลิเวอร์พูลนะ อาร์เซนอลก็เสร็จมาแล้วแมนซิตี้ก็เสร็จมาแล้วนิวคาสเซิลก็เสร็จมาแล้ว เสร็จกันมาหมดเชลซีก็โดนมาจากเสมอกันไป เพราะฉะนั้นแล้วครับลิเวอร์พูลประมาทไม่ได้ครับกับการเจอบอร์นมัธในนัดนี้ เพราะว่านัดแรกที่เราเอาชนะมาได้3-0นั้นแหมมันง่ายดายเหลือเกินถ้าใครได้ดูนะฮะดีอาร์ตเบิ้ลไป 2 แล้วก็ตบท้ายด้วยดาร์วินนูนเยสกับลูกปั่นด้วยซ้ายที่คมๆ สวยงามจริงๆ เท่านั้นยังไม่พอครับฤดูกาลก่อนหน้านี้ครับ 23/24 ผมเอาลงคลิปเรียวด้วย ลิเวอร์พูลครับ บุกไปเอาชนะบอร์นมัธได้ถึง 4-0 ครับ โอ้โห ดาร์วินนูนเยสยิง 2 ประตู แล้วก็ เดียโก้โชต้าอีก 2 ประตู โอ้โห ถ้าจำไม่ผิดนะ โชต้า 2 นูนเยส 2 เราบุกไปชนะมาแล้วครับ เมื่อฤดูกาลที่แล้ว 4-0 และถ้าใครจำกันได้ครับ ตอนที่บอร์นมัธขึ้นมาใหม่ๆ เคยแพ้เราถึง 9-0 ที่สกอตต์ปาร์เกอร์โดนไล่ออกไปถ้าใครจำได้เราชนะ 9-0 เลยนะฮะ โอ้โห นัดนั้นใครลงมาก็ยิงโรเบโตเฟอร์มิโนนั้นแฮตทริกไปเลยครับ และก็มีอีกนัดหนึ่งครับ ตอนที่ถัดจาก 90 ไปมาแพ้เราอีก 5-0 ครับ นัดนั้นโมซาร่าแฮตทริกครับ ผมมีคลิปเรียวแฮตทริกของโมซาร่าให้ดูนะครับ วันนี้อย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะครับ ผมถึงได้บอกว่ามันเป็นบอลแพ้ทางกันครับ มันเป็นบอลแพ้ทางกัน บอร์นมัธจะฟอร์มดีมาแค่ไหนกันแล้วแต่พอมาเจอลิเวอร์พูลปุ๊บหงอย หงอยเลยจ้ะ ไม่รู้มันเป็นอะไรหงอยทันทีเลยจ้ะสำหรับบอร์นมัธแต่เราก็ประมาทไม่ได้ครับนัดนี้ครับเดี๋ยวเราไปดูความเคลื่อนไหวใครที่จะได้ลงสนามและตัวบาดเจ็บของบอร์นมัธและลิเวอร์พูลมีใครกันบ้างครับเดี๋ยวไปรับชมกันครับ บอร์นมัธเจอลิเวอร์พูลตอน 4 ทุ่มครับพรีเมียร์ลีกคู่บิ๊กแมตช์ประจำสัปดาห์นี้เป็นเกมที่จ่าฝูงลิเวอร์พูลครับจะยกพลบุกไปเยือนบอร์นมัธทีมฟอร์มร้อนแรงที่กำลังทำผลงานได้ดีและมีเกมรุกที่น่ากลัวที่สุดในตอนนี้ด้วยครับโดยเฉพาะจัสตินไคลเวิร์ดโอ้โห สับหน้ากรอบเขตโทษเป็นเข้าเป็นเข้าแม่หวานเจี๊ยบจริงๆจ้ะเป็นบททดสอบสำคัญครับของทีมหงแดงลิเวอร์พูลครับถ้าจะเป็นแชมป์ก็ต้องผ่านทีมอย่างนี้ไปให้ได้ครับ ถ้าเกิดสมมติว่าเกมนี้สามารถ ชนะได้โอกาสคว้าแชมป์สดใสมากขึ้นครับแต่ถ้าพลาดท่าสะดุดเสียแต้มขึ้นมาอาจจะเดือดร้อนได้เหมือนกันนะจ๊ะ วันนี้ครับเราจะไปบุกเยือนไวตาลิตี้สเตเดียมครับบอร์นมัธผลงานยอดเยี่ยมมากครับ อันโดนีอิราโอราพาลูกทีมไม่แพ้ใครมาแล้วครับ12 เกมติดต่อกันรวมทุกรายการด้วยสไตล์การเล่นที่ชัดเจนครับบอลเท้าสู่เท้าที่แม่นยำเกมรับเหนียวแน่นรัดกุมในขณะที่เกมรุกทำกันอย่างรวดเร็วมีนักเตะประเภทเท้าจรวดทางเรียบหลายคนเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาครับเปิดบ้านถล่มนอตติงแฮมฟอเรสต์ไป5-0 2 เกมล่าสุดครับยิงคู่แข่งไป9ประตูครับชนะ นิวคาสเซิล 4-1 หรือ 4-2 แล้วก็มาชนะฟอเรสต์อีก 5-0 โอ้โหยิง9ประตูไม่ธรรมดาครับ เสียแค่ลูกเดียวครับอ๋อชนะไป 4-1 ดองโก้วาตาร่า6ประตูอองตวนเซเมนโย7ประตูจัสตินไคลเวิร์ด11ประตูนี่คือ3แนวรุกที่ประสานกันอย่างลงตัวและอันตรายที่สุดในลีกในเวลานี้เลยก็ว่าได้นะครับปัจจุบันครับทีมอยู่อันดับ7ของตารางห่างจากพื้นที่ top four แค่คะแนนเดียวครับท่าน มีลุ้น top four นี่ว่า แต่ว่า บอร์นมัธครับมีอีกหนึ่งอย่างครับที่น่ากังวลใจสำหรับแฟนบอร์นมัธครับคือเขามีตัวบาดเจ็บเยอะแยะมากเลยครับ ตัวบาดเจ็บของเขานั้นมีมาร์กอสเซนเซนีจูเลียนอาราโฮอเล็กซ์สกอตหลุยนิสเตราอดัมสมิธเอเนสอูนาวเอวานิวซอนและเจมส์ฮิลเอวานิวซอนเนี่ยเป็นกองหน้าตัวเป้าที่คมกริบแมนซิตี้รู้จักดีครับเพราะยิงแมนซิตี้คนเดียว2ลูกหรือ1ลูกก็จำไม่ได้แต่เอวานิวสันนี่เป็นกองหน้าสไตล์บราซิลที่ความสามารถเฉพาะตัวนั้นจัดจ้านและก็ยิงคมครับโอ้โหอยู่หน้าโกนี่แค่ตัวต่อตัวกับโกเนี่ยแต่ล็อกเสียผู้เสียคนไปเลยจ้ะสำหรับเอวานิวสันครับ ส่วนลิเวอร์พูลครับเกมล่าสุดครับบุกไปแพ้ PSV ไฮโฮเฟนมา3-2ครับแต่พักตัวหลักไว้ถึง9คน 8-9 คนครับเพราะฉะนั้นแล้วไม่ต้องห่วงครับว่าเราผ่านเกมกลางสัปดาห์มาแล้วจะทำให้ ความฟิตเราน้อยกว่าบอร์นมัธไม่ฮะเพราะว่าตัวหลักของเราครับโดนพักไว้ครับนัดนี้ลงมาเต็มอัตราศึกแน่นอนครับแล้วก็สถานการณ์ในพรีเมียร์ลีกก็ยังนำเป็นดาวซันโวอันดับ1ของตารางครับทิ้งห่างอันดับ2 6คะแนนครับดาวซันโวนั่นซาร่าพูดผิด แต่แข่งน้อยกว่า1นะครับนำอาร์เซนอล6คะแนนแต่แข่งน้อยกว่า1เกมครับโอกาสคว้าแชมป์เข้าใกล้ไปทุกทีครับฟอร์มการเล่น5นัดหลังสุดนั้นชนะเสมอเสมอและก็ชนะชนะครับชนะ3เสมอ2ครับเมื่อสัปดาห์ที่แล้วครับเปิดบ้านถล่มอิฟวิชทาวน์ไป4-1ครับโดมินิกโซบอสไลโมฮัมเหม็ดซาร่าและโคดี้กักโปเหมาคนเดียว2ประตูครับเกมรุกกลับมาดุดันอีกครั้งครับและยิงประตูได้เฉียบคมเหมือนเดิมครับข้อดีอีกอย่างหนึ่งคือแทบไม่มีตัวหลักบาดเจ็บเลยครับสามารถจัดชุดแกร่งลงไปปะทะกับบอร์นมัธได้เลยจ้ะ ส่วนนักเตะบาดเจ็บของลิเวอร์พูลนั้นก็มีไม่เยอะครับมีโจโกเมสดิโก้โชกาและดาวิสนูนเยสครับและก็กลับมาลงซ้อมได้ทั้งหมดทั้ง3คนเลยครับอาจจะเป็นตัวเลือกก็ได้หรืออาจจะไม่มีชื่อเลยก็ว่าได้ครับเพราะว่า อาร์เนอร์เนี่ยเขาต้องให้นักเตะเนี่ย หายเจ็บกลับมาและต้องเรียกความฟิตกลับมาก่อนถึงจะมีชื่อในตัวจริงครับแหมสุดยอดเลยครับ11ตัวจริงที่คาดว่าน่าจะลงสนามของบอร์นมัธก่อนครับเจ้าบ้าน ผู้รักษาประตูเป็นเกป้าอาริซาลาบังกาโอ้โหชื่อเรียกยากจริงๆครับที่เคยอยู่เชลซีมาก่อนนะฮะกองหลังก็มีดีนฮุยเซนอิเลียซาบันยีมิคลอสเคอร์เคส แบ็กซ้ายฮังการีที่บอกว่า อยากจะไปอยู่แมนยูใจจะขาดไปเถอะจ้ะขอให้โชคดีครับเคอร์เคส แล้วก็มีรูวิสคุกไทเลอร์อดัมไรอันคริสตี้จัสตินไครเวิร์ดเดวิดบรูคอองตวนเซเมโยและก็ดองโกวาตาร่า ตัวอันตรายครับอองตวนเซเมโดจัสตินไคเวิร์ดและดองโกวาตาร่าอันตรายทั้ง3คนครับแนวรุกเขา ส่วนลิเวอร์พูลครับประกอบไปด้วยชุดใหญ่ไฟกระพริบครับผู้รักษาประตูเป็นอาริซองเบเกอร์แบ็คขวาเป็นเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนคู่เซนเตอร์ฮาร์ฟเป็นเวอร์จิลฟานไดและอิบราฮิมาโกนาเต้แบ็คซ้ายเป็นแอนดรูโรเบสันครับกองกลางครับประกอบไปด้วยไรอันกาเฟนแบกอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์โดมินิกโซบอสไล กองกลางระดับเทพครับ3คนนี้ครับสุดยอดจริงๆเดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกมาว่าทำไม3คนนี้ถึงได้เล่นได้ลงตัวขนาดนี้ครับแหมแต่ละคนมีหน้าที่ที่ชัดเจนนะฮะเดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ฟังในคลิป3มิดฟิลด์ของลิเวอร์พูลครับ3กองหน้าครับประกอบไปด้วยโคดี้กักโปโมฮัมเหม็ดซาร่าและหลุยส์ดิอาซครับ เมื่อฤดูกาลที่เมื่อนัดที่แล้วครับลิเวอร์พูลถล่มไป3-0 โดยที่บอร์นมัธสู้แทบไม่ได้เลยครับเกมนี้ไม่มีอะไรเลยแต่ นัดนี้ไม่เหมือนเดิมครับเพราะเขา เจอ11ตัวจริงที่ลงตัวและก็ โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยม11นัดมา12นัดมาไม่แพ้ใครครับความน่าจะเป็นของเกมนี้ครับแม้ว่าจะไม่ใช่เกมคู่ใหญ่แต่เป็นเกมบิ๊กแมตช์ที่แฟนบอลอยากดูแน่นอนครับ เจ้าบ้านบอร์นมัธจัดว่าเป็นทีมจอมล้มยักษ์เก็บแต้มจากทีมใหญ่ได้ทุกทีมครับเว้นแค่กับลิเวอร์พูลเท่านั้นอย่างที่ผมบอกครับ2เกมล่าสุดแสดงให้เห็นแล้วว่ากำลังอยู่ที่ฟอร์มยอดเยี่ยมมากๆครับเกมรุกอันตรายท็อปฟอร์มทุกคนในขณะที่ทีมเยือนลิเวอร์พูลก็เก็บตัวหลักไว้สำหรับเกมนี้โดยเฉพาะครับเป็นเกมที่ต้องวัดคมเกมรุกประตูแรกสำคัญมากครับทีมไหนได้ก่อนก็จะเล่นง่ายขึ้นครับนักเตะเจ้าบ้านกำลังเล่นอย่างมั่นใจแต่เชื่อว่าลิเวอร์พูลครับมีประสบการณ์ในเกมที่กดดันมากกว่าและเล่นเกมรับกลุ่มได้มากกว่าโดยเฉพาะแดนกลางครับดีกว่าอย่างชัดเจนครับอย่างที่ผมบอกครับแดนกลางเราดูดีกว่าครับและเขาเจ็บไปถึง 9-10 คนอย่างนี้แม่ ต้องปราบให้ได้ครับนัดนี้ถ้าคุมเกมแดนกลางไว้ได้ครับโอกาสบุกเก็บชัยนั้นสูงมากฮะผมฟันธงได้เลยครับลิเวอร์พูลครับจะใช้ความเก๋าเกมกับตัวผู้เล่นที่ ดูดี เหนือกว่าและระบบการเล่นที่ ยืดหยุ่นกว่าบอร์นมัธครับลิเวอร์พูลครับจะบุกมาเอาชนะบอร์นมัธไป2-3ครับชนะแบบเบียดเบียดคราวนี้เราไม่ชนะแบบถล่มทลายมาแล้วครับ 4-0 5-0 แน่นอนครับลิเวอร์พูลชนะแน่ครับบุกไปชนะแน่ครับ2-3อย่างที่ผมฟันธงไปครับเพราะว่าบอร์นมัธอีกหนึ่งเหตุผลครับเขาเป็นทีมที่ไม่ได้ตั้งรับไม่ได้อุด เขาเป็นทีมที่บุกสวนกลับเขาจะทิ้งหลังไว้เลย 5-6 คนเขาจะให้กองหน้า 3-4 คนน่ะเล่นกันเอง แล้วก็ไปบีบพื้นที่ คู่ต่อสู้ในแดนของคู่ต่อสู้เลยไปบีบปุ๊บถ้าแย่งบอลได้ปุ๊บก็ทำเร็วยิงเลยเหมือนนัดที่เจอฟอเรสต์นะฮะ4 คนเข้าไปเบียดแย่งปุ๊บ พอได้ปุ๊บยิงเลยแล้วก็เข้าเป้าทุกดอกฟอเรสต์หงายเงิบเหมือนกับเจอกับ นิวคาสเซิลละฮะอย่างนั้นแหละฮะเพราะฉะนั้นแล้วครับถ้าเราหยุด กองหน้าเขาได้ เขาก็จะไม่มีพิษสงบอกแล้วครับว่าบอร์นมัธนั้นเล่นเกมบุกเหมือนเรารับรองได้เลยครับมันแน่นอนวันนี้ยิงกันเยอะแน่นอนบอลเกมรุกเจอกันครับยิงกันแบบเบียดเบียดลิเวอร์พูลครับชนะแน่นอนเพื่อนๆเชื่อผมได้เลย รับรองครับ2-3ฟันธงเลยจ้าหวานเจี๊ยบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กระผมด้วยนะครับสวัสดีครับและเดี๋ยวคลิปเรียวอย่าลืมชมด้วยนะครับแฮตทริกของซาร่าและลูกยิงของนูนเยสในการยิงบอลมัดทุกลูกครับวันนี้ครับและเดี๋ยวอีกหนึ่งคลิปครับเป็นคลิปกองกลางของลิเวอร์พูลและผลจับฉลากยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับโอ้ แมนซิตี้เหมือนตาเห็นผมบอกว่าอยากให้เรอัลมาดริดตกรอบ เดี๋ยวแมนซิตี้จัดให้ใช่ไหมใช่ไหมแมนซิตี้เพราะยังไงเจ้าก็อยากจะเข้ารอบด้วยใช่ไหม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะจ๊ะ สวัสดีจ้ะ